นั่นไง
เฮ้ย นี่
ไหน
อยู่ในนี่อยู่ในนี่
ไหน
นี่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 
โอ้ย ปลามันอยู่ในรูเนี่ย เออ เอาถังมาใส่ เอาถังมาใส่
เนี่ย
นั่นแหละ จับมา ใช่ไหม เห็นแต่หางมันน่ะ
ใช่
จับหัวมันดิ <laughs> ครับ เออ
น้ำเอ๊ชอบเอาตัวนั้น
<laughs>
น้ำเอ๊ชอบเอาตัวนั้น
เออจับเลย จับเลย
เอาไป
จกปลาในรู โอ้ย เห็นแต่หางนะ อันนี้ไง ปลาขอน้อย ปลาขอน้อย เจออีกไหม เจออีกไหม จับ จับ จับ
ไปไหนละ
จับปลาเป็นไหม
จับจับจับ
จับปลาเป็นไหม
น้ำเอ๊
นี่ไง
เบาๆ
เนี่ย ปลาหมอ
เบาๆ
จับได้ยัง จับหัวมันนะกดให้มันแน่นแน่นเลย เออ
ทำไมมีแต่ปลาหมอเนี่ย
โอ้ย ปลาหมอแล้วดิ ปลาช่อนไหนมันจะอยู่ล่ะปลาช่อน
โอ๊ยมันจะเป็นเด็กอี้นะ
น้ำน้อยขนาดนี้มันไปหมดแล้ว
เอา เฮ้ยอันนี้ปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ย
ปลาช่อน
นี่มันนะปลาช่อน
ใช่เนี่ย
โอ้ยเต้เอาไปเลี้ยงไหมปลาช่อน
<laughs>
ปลาช่อนเอาไว้ไปเลี้ยง ไม่ชอบอันนั้นอ่ะอ้องวางออกข้างในมันเป็นอะไร
ฮะ เออ อ้าว เร็วๆจับ โอ้ย ดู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 
ยับยับยับ
จับปลาเป็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยว้าย
อบอบอบ
ดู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  รังเยอะเลยเนี่ย
บ้าบ้า
ถ้าไม่มาเห็นนะก็โอ้ย เป็นเหยื่อนกเมื่อละเนาะ
ได้ไหมบอส
เป็นเหยื่อนกหมดเลยแหละ นี่ แม่ หัวระเด็บเลยนี่ หัวระเด็บเลยนี่ ปลาปลาปลา ปลากระดีเด้อ ปลากระดี โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
โอ้ย
เต็มเลยเนี่ย เต็มเลย ไหน ลองควานตรงนี้ที่มันมีเยอะไหมเนี่ย ลอง เอามือไปควานคนดูที่ โอ้โห
เอา
จับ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 เลย พาเด็กหน่อยมาจับปลาเดี๋ยววันนี้เนาะ นี่ตัวแทนพ่อเลยนะเนี่ย เมื่อก่อนนะพ่อเป็นเด็กน้อยแล้ว โอ้ย จับ ไอ้ยางเก่งเลยละเดี๋ยวนี้นะ นะ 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 <laughs> เออ ปลาช่อนน้องไทยมันกระโดดไปไกลแล้วเลยเนาะ เหลือ ปลากระดีนี่กระชังมันเถอะเนาะ นี่ ปลากระดีนะจ๊ะ ปลากระดีในนาข้าวจ้า นึกว่ากระเตอะเลยทีนี้ <laughs> ตัวเล็กก็อยากลงดาว <laughs> โอ้ย หนองเดียวด้วยว่ะ ปลาเต็มถังเลยนี่ นี่ นี่ <laughs> โอ้ อ้าว <laughs> จับ จับ ช่วยกันจับ
ตัวมันลื่น
ฮะ
ตัวมันลื่น
เออ ปลาช่อนใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ เจอไหม เจอไหม
นั่นนะ เห็นปะ นั่นนะ เจอแล้ว เจอแล้ว
จับเลย จับเลย นี่ โห หมานนักดีเนาะ ไม่เสียแรงเป็นแนวลูกพ่อแล้วเนี่ย จับปลาเก่งแล้ว จับยังไง จับเลย
ฮะ
ปลา จับสองมือ
มา นั่น นั่น นั่น
คุบเลยสองมือ <laughs> โอ้ นั่น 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 <laughs> เอ้ย <laughs> ไปแล้ว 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 ตาม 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 เย้ เก่ง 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 <laughs> ของเต้ได้กับเขาจักตัวยัง <laughs> นี่ ของเต้ ช่วยกันลัด ช่วยกันลัด ปลา ปลา ปลา
นั่น นั่น นั่น
ไหน นี่ <laughs> ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว นี่ หมาน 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 <laughs> ดูสภาพกองเต้ มีแต่ปลาหมอ ปลากระดี ปลาช่อนก็ได้นิดหน่อยจ้ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีนะคะ